ไปแล้วไม่ไปตักข้าวเขา
สู้ สู้ๆก่อน
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง มีใครอีกไหม
ไหนลูก
เชิญเชิญเชิญเรียบร้อยยัง พร้อมไหมลูก
เด็กมาหมดแล้ว
ได้ยินเลยพร้อมไหมคะ
ถึง
แต่ลงต่อนะลูก
กลับบ้านด้วย
เราจะมีกิจกรรมก่อนรับประทานอาหารหรือเปล่านะ ก็ขอถ่ายข้างนอกดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องเบลอหน้าตา เพราะถ้าถ่ายข้างในเด็กๆจะติดมาเต็มๆก็ มันดูไม่ดีครับก็ถ่ายไกลๆดีกว่า ที่ยืนอยู่นี่ก็เป็นทีมงานที่มาด้วยนะครับ4 5 คน5 คนที่มาด้วย เพื่อนๆที่ อยู่ใกล้เขาก็มา ทั้งไทยพุทธมุสลิมเขาก็มาด้วยขอบคุณนะครับที่มาร่วมกัน ขอบคุณที่แฟนเพจที่มีกิจกรรมในครั้งนี้นะขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่ครับขอบคุณครับ